ผลการดำเนินงานตามยุทธศาสตร์ชาติ ห้า ด้าน โรงเรียนบ้านวังยาววิทยายนดำเนินโครงการสถานศึกษาสีขาวปลอดยาเสพติดและอบายมุขปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบหก มีกระบวนการดำเนินงานตามยุทธศาสตร์ชาติ ห้า ด้าน ได้แก่ หนึ่ง มาตรการด้านการป้องกัน สอง มาตรการด้านการค้นหา สาม มาตรการด้านการรักษา สี่ มาตรการด้านการเฝ้าระวัง ห้า มาตรการด้านการบริหารจัดการ และดำเนินการกลยุทธ์ สี่ ต้อง สอง ไม่ ดังนี้
ตัวบ่งชี้ที่หนึ่ง สถานศึกษาดำเนินกิจกรรมห้องเรียนสีขาวดังนี้ หนึ่ง กลยุทธ์และกิจกรรมห้องเรียนสีขาว การดำเนินกิจกรรมห้องเรียนสีขาวได้กำหนดกลยุทธ์เพื่อเป็นกระบวนการในการดำเนินงานภายในกิจกรรมห้องเรียนสีขาว มีองค์ประกอบทั้งสี่ด้าน คือมีแหล่งเรียนรู้ ดูแลช่วยเหลือ เอื้อเฟื้อคุณธรรม และสร้างสรรค์ด้วยกิจกรรม ดำเนินงานตามเกณฑ์ห้องเรียนสีขาวระดับดีเด่น ห้องเรียนทั้งหมดหกห้อง คิดเป็นร้อยละหนึ่งร้อยตัวบ่งชี้ หนึ่งจุดหนึ่ง มีการดำเนินกิจกรรมห้องเรียนสีขาว สรุปการประเมินผล รายงานผลการดำเนินกิจกรรมตามเกณฑ์ที่ห้องเรียนสีขาวระดับดีเด่นดังนี้ ตัวบ่งชี้ หนึ่งจุดสอง มีการจัดทำประกาศ นโยบาย และประกาศรางวัลเกียรติบัตรห้องเรียนสีขาวเดือนละหนึ่งครั้ง รวมทั้งสิ้น เจ็ด ครั้ง ดังนี้ ตัวบ่งชี้ หนึ่งจุดสาม มีการดำเนินโครงการสถานศึกษา งานโครงการสถานศึกษาปลอดบุหรี่ บุหรี่ไฟฟ้า และปลอดเครื่องดื่มแอลกอฮอล์ เจ็ด มาตรการดังนี้ มาตรการที่หนึ่ง มีการจัดทำนโยบายโรงเรียนเป็นเขตปลอดบุหรี่ไฟฟ้าและเครื่องดื่มแอลกอฮอล์เป็นลายลักษณ์อักษร ติดไว้เป็นจุดที่บุคลากรนักเรียนและบุคคลทั่วไปมองเห็นได้ชัดเจน มาตรการที่สอง มีการบริหารจัดการสถานศึกษาในวันที่ สิบหก เดือนพฤษภาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบหกโดยถ่ายทอดนโยบายสู่การปฏิบัติจัดทำประกาศลายลักษณ์อักษรคำสั่งแต่งตั้งคณะทำงาน รวมทั้งเผยแพร่นโยบายสู่นักเรียน ครู บุคลากรและผู้ที่เกี่ยวข้องทั้งในและนอกโรงเรียน โดยมีการระบุการห้ามสูบบุหรี่ในทุกพื้นที่ของโรงเรียนและมีมาตรการลงโทษผู้ฝ่าฝืน มาตรการที่สาม การจัดสภาพแวดล้อมสถานศึกษาปลอดบุหรี่ บุหรี่ไฟฟ้า และเครื่องดื่มแอลกอฮอล์ ผู้อำนวยการคณะครูและนักเรียนได้ร่วมมือกันดำเนินการติดป้ายเขตปลอดบุหรี่ บุหรี่ไฟฟ้า และเครื่องดื่มแอลกอฮอล์ให้เห็นได้ชัดเจนบริเวณโรงเรียน มีการติดเครื่องหมายเขตปลอดบุหรี่ บุหรี่ไฟฟ้า และเครื่องดื่มแอลกอฮอล์ตามกฎหมายที่เห็นชัดเจนบริเวณทางเข้าออกอาคารและอาคารสถานที่ต่างๆ เช่น บริเวณห้องสมุด ห้องน้ำ ห้องเรียน อาคารเรียนในโรงเรียน มาตรการที่สี่ มีการวางแผนและกำหนดกิจกรรมที่สอดแทรกเรื่องบุหรี่ บุหรี่ไฟฟ้าและเครื่องดื่มแอลกอฮอล์ การเรียนการสอนรายวิชาสุขศึกษาและพละศึกษา เรื่องกลยุทธ์ชั้นเซียนช่วยโรงเรียนปลอดบุหรี่ มาตรการที่ ห้า การมีส่วนร่วมของนักเรียนในการขับเคลื่อนสถานศึกษาปลอดบุหรี่บุหรี่ไฟฟ้าและเครื่องดื่มแอลกอฮอล์ในการจัดการเรียนการสอนและกิจกรรมนอกหลักสูตรดังนี้ หนึ่ง ได้ส่งเสริมให้นักเรียนมีส่วนร่วมในการเฝ้าระวังป้องกันควบคุมบุหรี่ไฟฟ้าและเครื่องดื่มแอลกอฮอล์ทั้งในและนอกโรงเรียนโดยมีการจัดทำคำสั่งแต่งตั้งคณะกรรมการดำเนินการด้านโรงเรียนปลอดบุหรี่ไฟฟ้าและเครื่องดื่มแอลกอฮอล์ในโรงเรียนตั้งแต่ชั้นประถมศึกษาปีที่สี่ถึงมัธยมศึกษาปีที่สามซึ่งประกอบด้วยสภานักเรียนและตัวแทนนักเรียนเพื่อเน้นการมีส่วนร่วมของนักเรียน สอง ได้ส่งเสริมให้นักเรียนประชาสัมพันธ์เพื่อสร้างค่านิยมการไม่สูบบุหรี่ในช่องทางที่หลากหลาย เช่น กิจกรรมเสียงตามสาย กิจกรรมหน้าเสาธง และการเดินรณรงค์ต้านภัยบุหรี่ บุหรี่ไฟฟ้าและเครื่องดื่มแอลกอฮอล์ สาม ได้ส่งเสริมให้นักเรียนสร้างสรรค์สื่อการเรียนรู้เพื่อให้นักเรียนในโรงเรียนมีภูมิคุ้มกันในการป้องกันตนเองจากการสูบบุหรี่ บุหรี่ไฟฟ้าและเครื่องดื่มแอลกอฮอล์ สี่ ได้ส่งเสริมให้นักเรียนร่วมรณรงค์ในหมู่บ้านร่วมเป็นส่วนหนึ่งในการแสดงเจตนารมณ์ในการอยากให้ชุมชนเป็นชุมชนปลอดบุหรี่ บุหรี่ไฟฟ้าและเครื่องดื่มแอลกอฮอล์ ห้า มีการจัดบันทึกข้อตกลงความร่วมมือดำเนินงานโครงการโรงเรียนปลอดบุหรี่ บุหรี่ไฟฟ้าและเครื่องดื่มแอลกอฮอล์ระหว่างผู้อำนวยการโรงเรียนกับครูและบุคลากรของโรงเรียน และระหว่างครูประจำชั้นและตัวแทนนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่สี่ถึงมัธยมศึกษาปีที่สาม มาตรการที่หก การดูแลช่วยเหลือนักเรียนไม่สูบบุหรี่ บุหรี่ไฟฟ้าและบริโภคเครื่องดื่มแอลกอฮอล์ หนึ่ง ได้มีกระบวนการป้องกันคัดกรองและมีมาตรการติดตามนักเรียนกลุ่มเสี่ยงเพื่อป้องกันการเริ่มบุหรี่ บุหรี่ไฟฟ้าและเครื่องดื่มแอลกอฮอล์ สอง ได้มีกระบวนการในการดูแลช่วยเหลือและให้คำปรึกษานักเรียนไม่ให้สูบบุหรี่ บุหรี่ไฟฟ้าและเครื่องดื่มแอลกอฮอล์ มาตรการที่เจ็ด การมีกิจกรรมร่วมกันระหว่างสถานศึกษากับชุมชน โดยมีกิจกรรมการสร้างความตระหนักเรื่องบุหรี่ บุหรี่ไฟฟ้าและเครื่องดื่มแอลกอฮอล์ดังนี้ หนึ่ง นักเรียนถือป้ายรณรงค์ในขบวนวันต่อต้านยาเสพติดโลก และพิธีเปิดกีฬาศูนย์พัฒนาคุณภาพวังยาวหัวไร่ดอนกลาง สอง ได้จัดประชุมชี้แจงและขอความร่วมมือในชุมชน เกี่ยวกับกฎหมายที่เกี่ยวข้องกับการจำหน่ายบุหรี่ บุหรี่ไฟฟ้าและเครื่องดื่มแอลกอฮอล์ ไม่ให้จำหน่ายบุหรี่ให้แก่เยาวชนที่มีอายุไม่ถึง ยี่สิบ ปีบริบูรณ์ ได้มีการทำ เอ็ม โอ ยู ร่วมกับภาคีเครือข่ายตัวแทนผู้ประกอบการร้านค้าในชุมชน แปด หมู่บ้าน ตัวบ่งชี้ หนึ่งจุดสี่ สถานศึกษาจัดกิจกรรมเชิงสร้างสรรค์เพื่อป้องกันยาเสพติด การสูบบุหรี่ บุหรี่ไฟฟ้าและเครื่องดื่มแอลกอฮอล์ สื่อลามกอนาจารการพนันการทะเลาะวิวาทดังนี้ กิจกรรมอบรมเด็กและเยาวชนป้องกันและแก้ไขปัญหายาเสพติด กิจกรรมโครงการฝึกอบรมป้องกันการตั้งครรภ์ก่อนวัยอันควร กิจกรรมการประกวดเยาวชนต้นแบบดีเด่น To be Number One Idol สองพันยี่สิบสาม แกนนำนักเรียนสร้างกระแสรณรงค์เท่ได้ไม่ต้องพึ่งพายาเสพติด กิจกรรมกีฬาต้านยาเสพติด กิจกรรมกีฬาสีสานสัมพันธ์ต้านยาเสพติดชาวม่วงขาวร่วมกับชุมชนในเขตบริการทั้ง แปด หมู่บ้าน กิจกรรมศิลปะห่างไกลสารเสพติด กิจกรรมทักษะอาชีพ กิจกรรมคุณธรรมจริยธรรมส่งเสริมสุขภาพจิต กิจกรรมลูกเสือต้านภัยยาเสพติด สอง มาตรฐานด้านการค้นหา ตัวบ่งชี้ สองจุดหนึ่ง มีข้อมูลนักเรียนรายบุคคลปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบหก และได้มีการจัดทำแบบสรุปข้อมูลนักเรียนรายบุคคล ในภาคเรียนที่หนึ่งและภาคเรียนที่สอง ตัวบ่งชี้ สองจุดสอง มีการคัดกรองจำแนกกลุ่มปลอด กลุ่มเสี่ยง กลุ่มเสพ กลุ่มติด กลุ่มค้า ปีการศึกษา สองพัน ห้าร้อยหกสิบหก ได้มีการจัดทำแบบบันทึกการคัดกรองนักเรียนในภาคเรียนที่หนึ่งและภาคเรียนที่สอง ตัวบ่งชี้ สองจุดสาม ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบหก ได้มีการจัดทำรายงานระบบดูแลและติดตามการใช้สารเสพติดในสถานศึกษาในภาคเรียนที่หนึ่งและภาคเรียนที่สอง สาม มาตรการด้านการรักษา ตัวบ่งชี้ สามจุดหนึ่ง มีการกำหนดนโยบายของสถานศึกษา คณะดำเนินงาน ขั้นตอนและเครือข่ายในการบำบัดรักษา มีระบบการส่งต่อนักเรียนที่มีปัญหาด้านยาเสพติด ให้หน่วยงานที่ดูแลบำบัดรักษาฟื้นฟู ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบหก ที่ผ่านมา โรงเรียนบ้านวังยาววิทยายนปลอดสารเสพติดจึงไม่ได้ดำเนินการส่งต่อ มีการจัดตั้งคลินิกเสมาลักษณ์เพื่อให้นักเรียนได้มีสถานที่เรียนรู้และสร้างกระบวนการจิตสังคมบำบัดแก้ไขปัญหาของนักเรียน ด้านยาเสพติดและอบายมุขมีการแต่งตั้งคณะกรรมการดำเนินงานคลินิกเสมาลักษณ์ มีการกำหนดขั้นตอนศูนย์เสมาลักษณ์ มีการบันทึกการใช้ห้องคลินิกเสมาลักษณ์ มีการให้คำปรึกษาระหว่างครูและนักเรียน มีการรายงานสรุปผลการให้คำปรึกษาคลินิกเสมาลักษณ์ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบหก สี่ มาตรการด้านเฝ้าระวัง ตัวบ่งชี้ สี่จุดหนึ่ง มีตู้เสมาลักษณ์และช่องทางแพลตฟอร์มออนไลน์ชื่อเพจ เฟซบุ๊ก การขับเคลื่อนโครงการสถานศึกษาสีขาวคลินิกเสมาลักษณ์โรงเรียนบ้านวังยาววิทยายน เพื่อรับเรื่องปัญหายาเสพติดและอบายมุขมีการแต่งตั้งคณะกรรมการดำเนินงานตู้เสมาลักษณ์เพื่อไม่ให้เยาวชนเกี่ยวข้องกับยาเสพติดและอบายมุขมีการกำหนดขั้นตอนการดำเนินงานตู้เสมาลักษณ์เพื่อเฝ้าระวังปัญหายาเสพติด จัดทำการบันทึกรับเรื่องปัญหายาเสพติดและอบายมุขโดยทำการเปิดตู้ทุกวันศุกร์ของสัปดาห์เวลา สิบสองนาฬิกาได้สรุปผลการรับเรื่องตู้เสมาลักษณ์ได้มีการจัดชมรม To Be Number One ป้องกันยาเสพติดโดยมีการดำเนินงานชมรมดังนี้ จัดทำโครงการกำหนดแผนงานดำเนินงานของชมรมและแต่งตั้งคณะทำงาน คณะครูบุคลากรและนักเรียนทุกคนสมัครเป็นสมาชิกชมรม ดำเนินกิจกรรมเพื่อสร้างภูมิคุ้มกันและเฝ้าระวังยาเสพติดกิจกรรมหน้าเสาธงให้ความรู้เกี่ยวกับยาเสพติดและอบายมุขจัดทำ เอ็ม โอ ยู กับภาคีเครือข่าย ซึ่งประกอบด้วยโรงเรียนเครือข่าย เพื่อเป็นการขอความร่วมมือในการเฝ้าระวังยาเสพติดและอบายมุข ห้า มาตรฐานด้านการบริหารจัดการ ตัวบ่งชี้ ห้าจุดหนึ่ง ดำเนินการกำหนดนโยบายแผนงานโครงการสถานศึกษาสีขาว และดำเนินการกำหนดยุทธศาสตร์วิสัยทัศน์ภารกิจเป้าหมายที่เกี่ยวข้องกับการป้องกันและแก้ไขปัญหายาเสพติดดังนี้ ดำเนินการกำหนดมาตรการลงโทษ สร้างขวัญกำลังใจที่เกี่ยวข้องกับการป้องกันและแก้ไขยาเสพติดดังนี้ ดำเนินงานคำสั่งแต่งตั้งคณะกรรมการดำเนินงานสามระดับ โดยแต่งตั้งตั้งแต่ระดับชั้นประถมศึกษาปีที่สี่ถึงมัธยมศึกษาปีที่สามดังนี้ดำเนินการแต่งตั้งคณะกรรมการประจำห้องปฏิบัติการโครงการสถานศึกษาสีขาว ชั้นประถมศึกษาปีที่สี่ถึงมัธยมศึกษาปีที่สามดำเนินการจัดทำขั้นตอนการดำเนินงานห้องปฏิบัติงานโครงการสถานศึกษาสีขาว ตัวบ่งชี้ ห้าจุดสอง ดำเนินการจัดทำบันทึกการใช้ห้องปฏิบัติการโครงการสถานศึกษาสีขาว ชั้นประถมศึกษาปีที่สี่ถึงมัธยมศึกษาปีที่สาม ตัวบ่งชี้ ห้าจุดสาม การดำเนินงานจัดทำบันทึกความร่วมมือกับภาคีเครือข่ายทุกภาคส่วนดังนี้ โรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบลวังยาว สถานีตำรวจภูธรโกสุมพิสัย ผู้แทนร้านค้าชุมชน เครือข่ายผู้ปกครองนักเรียน สภาเด็กและเยาวชนตำบลวังยาว และเครือข่ายโรงเรียนในศูนย์พัฒนาคุณภาพการศึกษา ตัวบ่งชี้ ห้าจุดสี่ ดำเนินกิจกรรมร่วมกับภาคีเครือข่ายที่ทำ เอ็ม โอ ยู ดังนี้ ตัวบ่งชี้ ห้าจุดห้า มีการแต่งตั้งคณะกรรมการกำกับติดตามการรายงานผลการดำเนินงาน มีการกำหนดปฏิทินการกำกับติดตามการรายงานผลการดำเนินงาน มีการบันทึกการกำกับติดตามรายงานผลการดำเนินงาน และมีการรายงานผลการกำกับติดตามและประเมินผลดังนี้
ขอบคุณและสวัสดีครับ